แทนให้ ที่ที่สองก็เอาไอ้ แห้งนั้นลงให้หน่อย
อะไรนะ
เอาไอ้ที่แห้งๆพาดสายไฟลงให้หน่อย
อ๋อ
พอพอพอมันขึ้นไปตัดต้นนั้น
นี่โล่งเลยนะบ้าน
โล่งโล่ง
โล่ง
อ่า
เหมือนขึ้นบ้านใหม่
<laughs> ฝนตกลงมาทีไรดับทุกที
ลมแรง
ลมมันแรง ไปสั่งกับข้าวข้าวอยู่นะ สั่งสั่งข้าวมาให้อยู่นะ ถ้าถ้ากลับก่อนแล้วพวกผมกินไม่หมดนะ <laughs>
มาที่ยัง มาที่ยัง
อ่า
แรง
อืม เราเอาไปทิ้งไหนอ่ะ
ข้างใน
อ๋อ อ้าวสวัสดีครับขอบคุณมากขอบคุณมาก อ้าวแจกกันเลยแจกกันเลย
อ๋อนี่ นี่ป้าผ่านมาป้าก็เห็นใช่ไหม
ฮะ
ตอนที่ผ่านมาป้าเห็นเลยนะ อ๋อนะผมอยู่นี้เนี่ยมันไหม้แบบป้า
เออ เออ
ไหม้ข้างนอกนี่แหละแล้วแต่วันนี้มันมันเหมือนว่ามันมันมันเผาอยู่
เนี่ย มันไม่มีใครมันมีขยะ
เออ พอพอมันลุกไปแทงๆใช่ป่ะมันก็ลุกสายไฟมันโดนแล้วแหละไม่ไม่ถึงสามนาทีหรอก
อืม
พอลูกน้องเขาไม่เขาลูกน้องปลาเขาน่ะเขาดึงแต่มันดึงมาทางนี้อ่ะมันไม่ดึงเข้าบ้านพอดึงมันก็มาพาดกันนี่ไง
อ่า อ่า เหรอ
พอพาดเนี่ยมันหักมาก็รู้ว่าตรงไหนขาด ไม่ใช่มันหัวนี่นะมันขาดใต้ล่างเลยนะ
เหรอ
ดูดวงมันก็ตรงนี้อยู่
โอเค
ผมขึ้นไปขย่มน้ำหักออกมาวะขย่มไปนะ
อืมอืม อืม
ปล่อยปล่อยเลย ปลานี่ปลาจากปลาก็เห็นพี่ยุ้ยไหมปลาเห็นพี่ยุ้ยไหมคนเห็นพี่ยุ้ยไหมยุ้ยอยู่วัดวาพี่ยุ้ยพี่ยุ้ยอ่ะ
ฮะ ยุ้ย
อ่าพี่ยุ้ย
ยุ้ยที่ไหนอยู่ที่ไหน
อยู่วัดตะกู้ผมว่าวัดตะกู้แป๊ะนะ ที่ที่เป็นโฆษกอะไร
อ๋อยุทธ
ยุ้ย
ยุ้ย
ตาลาพูดกันนะ
ผู้หญิง อ๋อสราวุธอ๋อ
เนี่ยเขาอยู่บ้านเนี่ยพี่ยุ้ยแต่นี่ป้าเป็นนี่พ่อผมอยู่นี่
เหรอ เหรอ
อ่าผมหลานลุงลุงยศเอง
อ๋อเหรอ
ครับผม
อ่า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 
อันนี้ผมก็มาเนี่ยบ้านนี่บ้านนายเพราะบ้านนายเดี่ยวแต่เขาก็เปลี่ยนไปแล้ว
อืมอืมอืม
ตอนนั้นผมก็ไม่กล้าช่วยหรอกเพราะว่ามันก็มันมาไปปีนฝั่งนู้นเขาเลยเขาก็ข้ามก็ข้ามบ้านมานะเฮียเขาบอกผมก็ ก็มันยังไงปลาต้นไม้มันไหม้เขาต้องก็ต้องเอาเอามันลงมาน้ำมันลดไม่ได้อะมันช็อต
อ่า
ตอนแรกมันสูงเท่านี้พอพอมาแบบมาสูงให้กับมือแบบ
อืม
มันแล้วอู้มา โอ้ถ้าเป็นบ้านมันถ้าหมดว่าเป็นใบไม้แห้งก็ไปเรื่อยๆแล้ว เกือบจะไหม้
ถึงเปล่าวะถึงมั้งถึงนะ
อันนี้หลานก็อยู่ก็บ้าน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 เตี่ยบ้านพ่อก็อยู่หนองแขมเนี่ยอันนี้อยู่บ้านอวันคนกัน
อ๋อ อ๋
อ่าหลานเราเรารุ่นแรกหลานไปอยู่เป็นผู้ใหญ่บ้านไปแล้ว
อ
ชื่อไอ้อาร์ตอาร์ตนะนะ
อ่า
อ่าอยู่บ้าน
อ๋อมันขึ้นได้นี่เนาะ
ครับ
<laughs> ขึ้นได้ อืม โอ้ สุดสุดยอดสุดยอด
ถนนหน้าบ้านเรามันแตกมาแล้วหนูครับ
ฮะ
คนคนทำดังแล้วเนาะอ๋อฟ้าเลยให้จะเสริมให้แล้ว
อืม
ฟ้าบอกเดี๋ยวค่อยทำให้เก่งก็บอกทำครับบอกเดี๋ยวว่าลูก บอกต้องเสริมตลอดเวลา
มืออาชีพเลยนะเนี่ยนะ เขามืออาชีพเลยเนี่ย ว่าลงยังไงต้องขึ้นยังไง
อบรมอะไรปีไปอย่างเงี้ยปีอ่ะ
เออ ไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะ
อ่า กลยุทธ์ตรงนั้นมันเขาเขาบังคับให้ซ้ายขวาอยู่ตรงตัวเขาเองอะเนี่ย
อ่า
ตรงด้านหน้า
ข้างในไปเก็บเองก็แล้วกัน นะลูกพี่
โอ้ยเขาเก็บอยู่สามสี่คน
ก็ <laughs> จริงๆแล้วเลี้ยงข้าวนี่เรือนแก้วต้องเป็นคนเลี้ยงเองนะไม่ใช่ไปผมเลี้ยงนะเนี่ย
ไม่รู้เขา
ฮะ
ไม่รู้เขาอะไรผมก็ติดพยาน
อ่า
เขาไม่บอกไม่บอก
ไม่ใช่บอกว่าจะได้ ไฟฟ้าเขามีเงินเดือนอยู่แล้วไม่ใช่จะไปคิดอย่างนั้นไม่ได้เขามาทำให้เราใช่ป่ะ เมื่อกี้เดินไปไม่เห็นมีใครอยู่สักคน
เออพักเที่ยงกันเหรอ
พักเที่ยงอ๋อ